วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอนะฮะวันนี้ อ่า คนดีเราต้องเชียร์นะครับอันนี้
ใช่ค่ะตกถนนหนูมาซื้อน้ำที่เซเว่นค่ะ
นี่ อันนี้นี่นี่ อ่า
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
คุณ
ถามเขาถามว่าชื่ออะไร
นี่คุณพี่คนนี้เขาเก็บตังค์
จิราพรค่ะ
เปิดดูดิชื่อเปล่า
เก็บตังค์ได้นะฮะเก็บตังค์ได้นะฮะอันนี้ของ
ตรงกับบัตรที่ก็มีไหม
ของพี่คนนี้นะฮะทำหล่นแล้วแล้วพี่คนนี้
ใช่ค่ะ
อ่าเก็บได้นะครับ อันนี้อันนี้นะฮะ
จิราพรสัทธาพรค่ะ
นี่ อ่าตอนนี้เราดูนะฮะว่าใช่ไหม
เดี๋ยวดูให้มา
ชื่อดูชื่อดิดูชื่อดิ
ดูบัตรให้มาอ่ะเอาป่ะ
ชื่ออะไรนะ
บัตร
ดูบัตรได้ชื่ออะไร
ชื่อจิราพรสัทธาพรยี่สิบห้าทับสี่หมู่เจ็ดคลองกลุ่ม
อ่า
กรุงเทพ
กรุงเทพ
โอเคนะครับนี่นะฮะ
ชื่อเดียวกันนะครับนี่ชื่อ
นี่นะครับ คนเรานะฮะอย่านะรู้หน้าไม่รู้ใจนะครับเห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับใจประเสริฐมากนะครับดูนะครับ
หน้าเดียวกันนะ ตังอยู่ในนี้อ่ะ
อันนี้นะครับอ่าเอาโคอ่า
แล้วแต่จะ
ที่ รับ ตังอยู่ครบไหมพี่ลองนับดิอยู่ครบไหมนะนับไหมรับมอบ รับมอบดิอ่า อยู่ครบไหมครับเงินอยู่ครบไหมครับ
แล้วหล่นยังไงตรงไหน
โอเคนะครับอยู่ครบนะครับ
หนูมาพันเนาะ
อ่าก็
เราก็ให้เขาไปหน่อย
อ่าคุณพี่อ่าโอเคนะครับวันนี้เป็นรางวัลน้ำใจนะครับนี่นะครับคนดีคนดีคนไทยยังไม่สิ้นคนดีนะฮะนี่นะครับฮะเพราะฉะนั้นหน้าตาดีๆอย่าไปเชื่อใจนะครับท่านดูหน้านะครับนี่นะนี่จะใจประเสริฐมากนะครับ ฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคนะครับนี่อันนี้คุณพี่นี่ โอเค
ยอดครับ
โอเคนะครับอันนี้นะฮะคนนี้ครับคนดีนะครับวันนี้เหตุเกิดที่หน้า
ถ้ามัน
ชมรมพระเครื่องอ่า อ่าต้นมะขามนะครับ อ่าโอเคนะฮะโอเคนะครับนี่ครับคนดีครับนี่ครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอให้พี่เจริญรุ่งเรืองนะครับนี่ฮะนี่นะ
ใช่ค่ะใช่
นี่ครับคนดีคนดี
มาซื้อน้ำ
โอเคนะครับโอเคนะครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่มากนะครับขอบคุณพี่มากครับขอบคุณมากครับมากครับมาขอบคุณมากนะครับพี่นะครับนี่ครับนี่ครับคนดีของสังคมนะครับเราช่วยกันแชร์นะครับช่วยกันแชร์ให้โลกรู้ว่าลักษณะนี้นะครับท่านดูอาจจะมองว่าเหมือนโจรนะครับแต่จิตใจเหนือเหนือเหนือโจรที่เป็นบางคนนะครับบางคนที่เป็นโจรนะครับนี่นะครับนี่นะครับดูนะครับ